สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานานช่องพาตูลูนะคะ ช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ ช้างแห่งานพลายขวัญเมืองนะคะ วันนี้เราอยู่กับหนุ่มหล่อๆทั้งนั้นเลยอุ้ยทหารนี่จะทหารใหม่บอก
ทหารทหารในสิบนี่ครับในสิบ
เราก็เรียกในสิบมา
ในสิบ
นี่เราก็อยู่กับนายทหาร
ครับ อื
เอ้ยปีที่แล้วใครจำได้บ้าง
ม หล่อไหมครับ
วนเหมือนเดิม
อ้วนเหมือนเดิมหยาบคาย
สมบูรณ์เหมือนเดิมสมบูรณ์เหมือนเดิมค่ะ
สมบูรณ์เหมือนเดิมครับใช่ครับพี่สาว
นี่ โอ้ม้าม้าก็มีชื่อไหมคะเนี่ย
วันนี้เราอยู่กับพี่ มีครับพี่สาวมีครับมีครับ
อ๋อมีมีชื่อมีชื่อทุกตัวจำได้ไหมคะ
ม้ามีชื่อทุกตัวจำได้ครับ
เหรอ
แต่ผมจำไม่ได้
นี่ชื่ออะไรเนี่ย
อันนี้วิทยาครับ
อันนี้วิทยา โอ้ชื่อวิทยาชื่ออะไรบ้าง
มีมันมีชื่อ
เอาเท่าที่จำได้นะอาจารย์
ผมจำได้แต่มีวิทยามีสลัน
มีสลันโอ้ชื่อเหมือนพระเอกหนังเลย
มีอะไรอะมันมันเยอะมากครับมันจำชื่อไม่ได้
ตัวตัวผู้หรือตัวเมียคะ
ตัวผู้หมดครับม้าเราเป็นตัวผู้ทุกตัว
ตัวผู้หมดเลย อ๋อเขาไม่เน้นไม่ไม่นิยมช้างโอ้
เพราะว่า มันเป็นทหารก็เอาม้าทหารต้องตัวผู้ครับถ้าม้าตัวเยตัวเมียจะเป็นพยาบาล
อ๋อ อ๋อ
เล่นเล่น
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่ อันนี้ชื่ออะไรคะนี่
อ่าตัวนี้ชื่ออะไรไอ้หนูม้าชื่ออะไรไอ้ข้ามครับ
ไอ้ข้ามโอ้นี่
ตัวนี้ชื่อข้าม
ไอ้หญิง
อ่าข้ามไปกินน้ำก่อน
หญิงขึ้นไปถ่ายรูปสิ
ข้าม
ข้ามไอ้ข้าม
อันนี้ชื่อข้ามไอ้ข้าม
อันนี้ชื่อไอ้ข้ามนะคะ นี่เขามีแบบสนับเท้าทำไมต้องใส่
อาใส่กันให้มันดูสวยงามหนึ่งสวยงาม
อ๋อชุดชุดสวยงาม
สองนี่ในการ
ที่ที่สักเป็นมันมันใช้กี่เส้นเท่ากันหมด
โอ้ ประมาณมันแล้วแต่ความสั้นความยาวของเส้น
เอ้ยหมานิ่งๆยืนอยู่กับหมาเลย
ถ้าเส้นยาวๆก็สองเส้นถ้าเส้นสั้นหน่อยก็สาม
ช้างกระบวนช้างผ่านแล้ว
นี่ทีมช้างเราก็มาแล้วค่ะ
ช้างบุญมี
แล้วแล้วเส้นไหนสามสามมันมี
โอ้ มันดูไม่ <laughs> มันอยู่ในนั้นแหละค่ะ
ทองส้ม
เหรอ
ค่ะ นี่เราไปดูพ
อ่า
ระเอกของเรานะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องแล้วนะคะ ปีนี้โบโบ โบโบไม่ได้มาแห่ด้วยนะคะ ทุกท่านเพราะว่าต้องมาตั้งขบวนไปก็เลยพักนะคะเดี๋ยวไปดูพ่อเสกกับพี่ขวัญของเราแต่งหล่อแล้วนะคะ เพราะม้าก็แต่งหล่อนานแล้วนะคะ รอนานแล้ว เคยโดนม้าดีดไหมคะท่าน <laughs> ม้านะคะดู เราไม่กล้าเข้าใกล้นะคะกลัวม้าดีด เพราะว่าไม่คุ้นเคยเนาะโน่นส่วนด้านนี้ก็เป็นพ่อเสกพี่ขวัญนะคะ แต่งองค์ทรงเครื่องรอแล้วนะคะ
บุญมีโอ้ยใส่ถุงเท้าก่อนใส่ถุงเท้า
<coughs>
อืม
นี่ แต่งองค์ทรงเครื่อง น่าจะมาแค่เชือกใหญ่นะคะ มีหนุ่มเสกขวัญเมือง ทองคำ พังบุญมี พังน้องส้มนะคะ ที่มา อ่ะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเรารอดูขบวนอีกทีนะ ให้หนุ่มๆเราแต่งตัวก่อนนะคะทุกท่านนะคะเดี๋ยวจะได้ชมขบวน กับม้าอีกทีนะคะ อ่ะตอนนี้ หนุ่มหล่อของเราก็มารับเจ้าภาพนะคะ ขึ้นบนหลังช้างเรียบร้อยแล้วนะคะ ขบวนก็จะได้เคลื่อนนะคะ โอ้โห แต่แดดร้อนแรงเหลือเกินนะคะ อ่า ม้ายังไม่มานะคะ ขบวนม้าอยู่ด้านหลังนะคะ เพราะว่าม้ากับช้างอยู่ใกล้กันไม่ได้ ม้าค่อนข้างจะกลัวช้างนะคะ ทีมทหารเลยบอกว่า ขอเว้นระยะห่างหน่อยนะคะ วันนี้ตรงกับวันตรุษจีนด้วยนะคะ ทีมงานเราก็เลยเน้นสีแดงนะคะ ตอนนี้ขบวน ขบวน เริ่มเดินแล้วนะคะ กลับไหมนี่ เอาทิ้งไหม นี่ตั้งแต่ต้นขบวนนะคะ อ๋อ มีหนุ่มเสขวัญเมืองทองคำ บุญมี น้องส้มนะคะ โอ้ <laughs> น้องส้ม นี่แล้วก็ขบวนทหารนะคะทุกท่าน อืม ทีมม้านะคะ ทหารหล่อๆอยู่ด้านหลังนะคะ พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านทุกคน โอ้ ถือเป็นการแห่ ที่อลังการพอสมควรนะคะ อันนี้เป็นปีที่สองนะคะ ที่ทีมงาน อ่าพ่อลูกของเราได้มาร่วมขบวนแห่นะคะ อืม สาธุนะคะ นี่ โอ้โหม้ามีแต่หล่อๆตัวใหญ่ๆเลยค่ะทุกท่าน นี่กี่ตัวนะคะ สองสี่หก แปดเก้า สิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบเจ็ดตัวเขาบอกว่าสิบเจ็ดตัวนะคะทหาร นี่แล้วก็มีรถรถมาด้วยค่ะ แล้วก็ รถแห่อยู่ด้านหลังนู่นนะคะนู่นขบวน ยาวพอสมควรนะคะงานนี้มีช้างมีม้านะคะ ม้าใหญ่ม้าทหารโดยตรงเลยดูอะ โอ้โอ้ ไปเดี๋ยวเราไป ขบวนหน้ากันเหมือนเคยนะคะ อ่า ก็ออกมา ตรง ถนนใหญ่เลยนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณน้องหญิงนะคะ ถือกล้องไลฟ์สดให้ค่ะ <laughs> ปานพาก็เลย ได้มาเก็บคลิปบรรยากาศเนาะเราต้องรีบเดินนะคะโอ้เรากลัวม้า เราเคยอยู่ใกล้แต่ช้าง ไม่เคยอยู่ใกล้ม้านะคะ อ๋อ อ๋อ มาให้ชมตั้งแต่ขบวน หน้าจนถึงขบวนหลังแล้วนะคะ เอาให้ขบวนช้างแล้วก็ อลังการมากๆแล้วนะทุกท่าน ไปที่หน้าขบวนกันอีกรอบนะคะตอนนี้ก็ ข้ามทางรถไฟแล้วค่ะทุกท่าน ข้ามทางรถไฟมาแล้ว พอเสกนำหน้าไม่ต้องห่วงนะคะ เรื่องการเดินนำขบวน เร็วแน่นอน อืม อืม โอ้วันนี้วันตรุษจีนนะคะไปตรงไหนเขาก็ มีแต่แต่งชุด สวยๆ <laughs> น้องหมวยสวยๆเลยนะคะ ไหน อย่าลืมมองหาพี่ปุยบอกว่าปู่จะมองเห็นเขาไหม <laughs> เนี่ยบ้านพี่ปุยก็อยู่ตรงข้ามนี้นะคะทุกท่าน บ้านพี่ปุยอยู่ตรงข้าม น้องหญิงก็เป็นแอดมินไลฟ์สดของเรา เราก็เก็บคลิปนะคะ ให้ชมนะคะนน ขบวนสวยงาม วันนี้ช้างปีนี้มาเดินขบวนแค่ห้าเชือกนะคะ มีหนุ่มหล่อ สามเชือก สาวสวยอวบๆสองเชือกนะคะ ส่วนเด็กๆนั้น รออยู่ที่ รออยู่ที่วัดนะ โน่นไหน <laughs> พี่ปุยวะ เห็นพี่ปุยไหม โน่นพี่ปุยอยู่ฝั่งโน้นนะคะ โอ้ได้เล่นน้ำแล้วค่ะ นี่อากาศร้อนๆโอ้กะละมังใหญ่ไปหน่อย <laughs> พอเสกคนเดียวหมดเลย น้ำไม่พอเลยพี่ขวัญ พี่ขวัญไม่ได้เลย อืม อ่าโอ้พี่ขวัญได้อาบน้ำแล้วค่ะด้านหน้าก็จะมีเรื่อยๆค่ะ ชาวบ้านก็เตรียมน้ำไว้ให้ช้าง ไว้เล่นไว้อาบนะคะ นี่ก็จะได้สดชื่นนะคะ โอ้ หมดแล้ว โน่นข้างหน้าถังใหญ่ข้างหน้าถังใหญ่นะคะ นี่มี แตงโมให้ชิมแล้วนะคะ อ่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะทุกท่านก็ให้ชม แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะที่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามนะคะในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองช้างแห่งานพลายขวัญเมืองนะคะ เจอกัน อี พี หน้านะคะสำหรับ อี พี นี้สวัสดีค่ะ